งกรานต์พี่น้องสังสรรค์กิน
เอาได้แหละ
สังสรรค์กินข้าวกินน้ำกันกับญาติพี่น้อง
มาเลย
บ่หลายคนดอกพี่น้องมาหา แม่กบคนสวย
แม่กบคนสวยค่ะ
เพิ่นมาเยี่ยมมายาม ปีใหม่สงกรานต์พุ่น คนมักม่วนพี่น้อง
คนมักม่วนค่ะ
นี่ก็พ่อเวียน
หีสดชื่นค่ะ
พ่อเวียนพ่อบ้านแม่กบ อันนั้นลูกชายเพิ่น นายอ้น คนรูปหล่อ
มาส้นแจ่วหวาน
เออ พุ่นน่ะ ส้นแจ่วสงกรานต์ปีใหม่ มีความสุขกันกับอันพี่กับน้อง เอาสังสรรค์กัน ปีใหม่ ปีใหม่ สงกรานต์ สงกรานต์บ้านเรา
นี่มายายจันทร์
สงกรานต์กำลังอันสังสรรค์กันแค่ช่วงปีใหม่สงกรานต์นี่แหละพี่น้อง
อ่ะ ชนแก้วกันค่ะ
กินเหล้ากัน บ่แม่น โอ้ย ขอโทษขออภัย
ขอโทษขออภัย
กินน้ำ อันน้ำลำไย
น้ำลำไยค่ะ
เว้าผิด
ลำไย
เว้าผิด ขอโทษขออภัย
ขออภัยด้วยค่ะ
น้ำลำไยสังสรรค์กัน พอได้กินข้าวแซ่บ อยู่บ้านคุณอา บ้านคุณอาเกียม คนสวยคือเก่าหั่นล่ะ กินข้าวกัน เอาพี่น้องก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่
สวยตลอดกาล
เอา
ตักแล้วค่ะ
กิน กิน พุ่นไปนั่งทางพุ่น เพิ่นสิให้ป้อน
บ่ละ บ่ป้อนละ นี่สิเบียร์นี่เราซื้อ
กินข้าวโลดเด้อเจ้า
นี่ นี่
อันโบก แก้วนี่ถอนพี่น้อง น้ำลำไย เมื่อคืนนี่ก็ไปวิ่งมา ไปม่วนกันสงกรานต์ปีละครั้ง จักหน่อยก็ออกไปทำบุญแห่พระอ้อมบ้านกัน ปีใหม่สงกรานต์ไทยเฮาก็
เบียร์มันมา มันบ่ยอม มันมา เออ มันจะเพ่ ป้อนมึงป้า
ต้องไปพุ่นแม่นบ่ ไปกินอยู่พุ่นบ่อึดบ่อยาก
กินเท่าไรกูให้มึงกินเท่านั้น
เดี๋ยวค่อยออกไป เดี๋ยวค่อยออกไป ไปวิ่งอีกคือเก่า
บอกว่า
อัน
กูบ่กินเลย
ผู้เพิ่นกินข้าวก่อนค่อยสิมา
ขอเป็นเงินไหนบ่
เอากิน กิน กิน กินกับแกล้มก็หลายหลายพุ่นน่ะ เอากินข้าวกินน้ำนำกัน ความสุขความเจริญในปีใหม่
อันนี้กินได้คือเก่า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
กินได้เบิดน่ะ
มันเห็นมันอันนั้นบ่ล่ะ มันติดบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังนะ
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย หาเงินหาทองก็ได้พ่อเวียน ปีใหม่ฟ้าใหม่มาก็มาสังสรรค์กันคือเก่า เห็นกันปีละเทื่อก็ดีใจพี่น้อง
ดีใจเห็นกันก็ได้พี่น้อง
อยู่คนละที่ละทางก็มาหากันคือเก่า ยามมีการมีงานเทศกาล พบกันพ้อกัน
พ้อกันคือ
สังสรรค์กันสองสามคนก็ดีใจพี่น้อง บ่หลายคนดอก ส่ำนี่ล่ะ พี่น้องมาหากันก็สังสรรค์กินข้าวกันธรรมดา
ไปหาพี่น้องอยู่ศรีสะเกษยังบ่ได้ไป
ไปตัวขับรถเก่งอยู่
มีแก้วคุณพี่
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้